ด่วนเลยค่ะ พี่แป้งจะสอนน้องๆรับผมฟรีทั้งหมด สี่ ทรงนี้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วมีน้องๆคนไหนพลาดไม่ได้รับทรงผมบ้าง เขากลับมาให้น้องๆแก้ตัวค่ะ สีแรกนะคะจะเป็นสีฟ้าออกเทาๆนะคะน้องๆเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้น ชิ้นต่อไปเป็นผมผู้หญิงค่ะน้องๆสีชมพูแบบทรงสูงมาเลยนะคะ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นเช่นกัน ต่อไปเป็นสีเขียวเข้มนะคะน้องๆบอกเลยว่าเฮ้ยไม่มีไม่ได้แล้วป้า ต่อไปนะคะสีคลาสสิกสุดๆเลยค่ะสีดำตกใจเหมือนกันนึกว่าโดนผีหลอกนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต้องทำยังไงบ้าง เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน พี่แป้งอยากรู้นะคะน้องๆคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งหน่อยว่าครั้งที่แล้วน้องๆได้สีอันไหนไปบ้างนะคะ หรือได้ทรงผมอะไรมา ซึ่งเขาบอกนะคะน้องๆว่าเขาจะให้น้องๆเข้ามารับของชิ้นนี้ได้เพียงแค่ตอนสี่ทุ่มเท่านั้น ซึ่งถึงสี่ทุ่มปั๊บหรือก่อนสี่ทุ่มนิดนึงเข้ามารอในแมปได้เลยค่ะ เหมือนเดิมกติกานะคะ เหมือนครั้งที่แล้วคือน้องๆสามารถเลือกทรงผมได้เพียงแค่หนึ่งทรงเท่านั้น เลือกแล้วเลือกเลยนะคะ อย่างครั้งที่แล้วพี่แป้งเลือกสีชมพูไปครั้งนี้พี่แป้งก็ต้องเลือกสีอื่นไง เออ เลยถามน้องๆว่าครั้งที่แล้วเลือกสีอะไรไปนะคะ อยากรู้ว่าครั้งนี้จะเลือกสีไหนก็พิมพ์มาบอกด้วย ไอ้ตรงที่เป็นคำว่าศูนย์เนี่ยมันคือสต็อกที่ยังเหลืออยู่นะคะ หากมันรีเซิร์ฟหรือว่ามันมาตอนสี่ทุ่มเนี่ยน้องๆจะเห็นตัวเลขที่ของมันยังเหลืออยู่ หากของมันลดน้องๆจะเห็นว่าเฮ้ยแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยของมีจำนวนเท่าไหร่ตอนนี้นะคะน้องๆซึ่งพี่แป้งบอกเลยนะคะน้องๆถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาแจก สองหมื่นห้าพัน ชิ้นต่อสีใช่ไหมแต่ว่าเขาก็จะเหมือนแบบแจกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละ หกพัน อาทิตย์ละ หกพัน อาทิตย์ละ หกพัน ฉะนั้นน้องๆมีสิทธิ์ที่จะได้รับทุกสีเลยนะคะ หากน้องๆมากดรับทุกอาทิตย์ตามคลิปพี่แป้ง ตอนนี้นะคะหลายๆคนเขารู้แล้วแหละค่ะว่าทรงผมทรงนี้จะมาพี่แป้งเลยไม่ทำคลิปตอนใกล้ๆถึงเวลานะคะเดี๋ยวน้องมารับไม่ทันเดี๋ยวคลิปไม่แจ้งเตือนอีกสี่ทุ่มมากดรับด้วยนะคะ